สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมา Reaction เป็น teaser ของเพลง Transformer ของ BUS นั่นเองนะครับ จริงๆได้ฟังเพลงไปแล้ว แต่ว่า เอ็ม วี จะมาวันที่ สามสิบ ซึ่งก็คือพรุ่งนี้นะครับทุกคน แต่วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะได้ดู เอ็ม วี Teaser ของเพลง Transformer ผมก็ ตื่นเต้นมากเลย อยากให้เป็น สไตล์ คำว่า Transformer มันต้องสไตล์เท่ๆ หุ่นยนต์ ความแข็งแกร่งแข็งแรง อาจจะเกี่ยวกับ ตึก เกี่ยวกับหุ่นยนต์ เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับเหล็ก อะไรแบบนี้ ผมลุ้นมากนะ ไปทุกคน เดี๋ยวไปดู teaser พร้อมกันนะครับทุกคน หนึ่ง สอง ไป โอ้โห จังเหรอ เฮ้ย สีเขียว ผมชอบสีเขียว โอ้โห ฮาร์ด โห ไทยเน็กนี้ เอเอ โห แต่ละคนเท่มาก โห โห ซี จี เมื่อกี้นี้ดีมากอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ย หรือมันจะเป็นแบบที่ผมคิดไว้ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะมีกี่ชุดเนาะ ชุดเนี้ยเราเห็น เราเห็นไปบ้างแล้ว ตอนคอนเสิร์ตน็อกน็อกน็อกแต่ละจังหวัดอะเนาะ แต่ผมอยากให้มีสัก สองสามชุดนะ เออ เท่ๆอะ เมื่อกี้นี้ยังอึ้งอยู่เลย เพราะว่า โดยเฉพาะตอนท้ายที่รถ รถขับมา รถขับมา ซี จี ดีมากนะ ไป ไปดูอีกรอบดีกว่า อีกสักรอบสองรอบนะทุกคน ไป โอ้โห จัง มีแท่ง เหมือนโหลด เป็นสีเขียวอะ โอ้โห ขุนฮาร์ดนี้ ไทเน็ก เอเอ โอ้โห มาร์ควิ่ง โอ้โห คูเดชาลี โอ้โห มันต้องเดือดแน่นอน ผมไม่ได้ดีใจอะไร นะ ผมไม่คิดว่า เอ็ม วี นี้จะเป็น เอ็ม วี ที่ ค่อนข้างใช้สีเขียวเยอะแน่นอนเลย และเป็นสีที่ผมอะชอบอยู่แล้ว เป็นสี สีโปรดนะ ผมชอบสีเขียวกับสีดำ ดีใจมาก แล้วก็ แค่ตัวอย่างก็ว้าวแล้วแต่ละคนนี่เท่กันหมดนะ ทั้งใครอะ เปิดมานี่พิธีเลยเนาะเห็นหน้า แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ เหมือนพลังหรือเปล่า ที่เป็นแท่งสีเขียวค่อยๆโหลดจนเต็มหลอดอะเออนั่นแหละ ทุกคนอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้อาจจะไม่ใช่คนก็ได้เออ มีแต่คนเท่ๆเลยอะเพลงเนี้ยเนาะทั้ง แว่นตา ชุดการแต่งหน้าทำผม เต้นก็ต้องเดือดแน่นอน ไปเราไปดูอีก สักรอบดีกว่า ไป เนี่ยดูดีจังอะเท่มากโอ้โหเราดูสร้อยแต่ละคน โหจินภู ไอ้ขุน มือก็เป็น เหมือนตัวอักษร โอ้โหฮาร์ดก็เท่ โอ้โห อยากเห็นรถฉบับเต็มๆแล้วว่าเป็นยังไง แล้วใครจะได้ขึ้นรถคันนี้บ้างเนาะ สุดๆสุดๆผมชอบกางเกงจังนะมันดูเล่นไฟดีแล้วก็เท่มาก ชอบมากชอบมากว้าวมาก สุดๆผสมความทันสมัยเข้าไปด้วยนะเพลงเนี่ยความทันสมัยเท่ๆกราฟิก หรือว่า ซี จี ต้องดีแน่นอนต้องสุดๆแน่นอน อยากให้เพลงนี้ หนึ่งล้านวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเออคอยดูจะเป็นไปได้ไหมคิดว่าเป็นไปได้เพราะว่า เท่มากเท่สุดๆนะ โห ก็ ฝากทุกคนกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ ตอนประมาณ ประมาณสองทุ่มแล้วมั้งเดี๋ยวผมจะทำ รีแอค ประมาณนั้นแหละนะ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ว่าจะ ประทับใจขนาดไหนนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปปั่นวิวช่วยกันนะพรุ่งนี้ต้องให้ได้ หนึ่งล้านวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคน Bye I'm a transformer นี่